หลวงพี่เลยถวายเลยค่ะถวายเลยเข้าแถวใหม่ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอเค
ครับสวัสดีครับบันทึกณวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเรียนขออนุญาตนะครับมาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับมาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับงานกิจกรรมนะครับงานกิจกรรมวันนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ที่วัดเกาะเกียง นะครับวัดเกาะเกียงก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้านะครับบ้านเกาะเกียง ตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีวันนี้ก็เป็นงานยกสัตตบงกฎหรือยกฉัตรยกช่อฟ้าใบละกาหางหงนะครับ ประจำพระอุโบสถของวัดเกาะเกียงโดยมีพระมหาดรบัญญัติสุจิตโตนะครับพระอธิการเจ้าอาวาสนะครับ เป็นประธานดำเนินงานวันนี้เราก็มาเยี่ยมโรงทานนะครับ นะครับโรงทานน้องพลอยน้องพลอยนี่ก็ตั้งอยู่ที่หน้าวัดบาง กะดี นะครับหน้าวัดบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเรานี้เอง สามารถแวะเวียนเพียนไปได้นะครับก็เป็นขนมปังปิ้งนะวันนี้มาจัดเป็นโรงทาน นะครับเขาก็จะมีหลายไส้ไส้เนยนะครับไส้มายองเนสมา น้ำพริกเผานะครับแฮมชีสปูอัด นะครับเขาก็จัดมาเป็นชุด นะครับถ้าปกติเราไปชิมไปกินกันไปช็อปกันนี่ ราคาชิ้นละสิบบาท วันนี้อิ่มจังตังอยู่ครบนะฮะประหยัดไปหมื่นหนึ่งหนึ่งมื้อ นะครับกินกับกาแฟร้อนๆนะครับ
ฝากยุ้ยไว้นะ
อ่าวันนี้ก็ นะฮะผู้ใหญ่บ้าน หมู่ห้านะบ้านเกาะเกียงผู้ใหญ่สมมิตรมะลินะครับ ก็แวะเวียนเพียนมาชิมนะครับอร่อยนะ
ฝากยุ้ยไว้นะ
เอาฝากยุ้ยไว้อ่าขนมปังผมผมขอเข้าไปสองชิ้นเอาไว้กินนะกับกาแฟผมก็ขอเขาแล้วนะฮะ อ่าวันนี้เราก็มาดูนะครับกรรมวิธีนะครับของแม่ค้า ต้องบอกงี้ของเจ้าของโรงทาน อ่าเจ้าของโรงทานวันนี้เจวันเจวันเราเคยสัมภาษณ์กันไปรอบหนึ่งแล้วเจวันเมื่อเช้าผมก็เพิ่งไปขอกาแฟดำเจวันนะฮะวันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพด้วย นะครับที่วันนี้มาด้วยจิตศรัทธาจิตอันเป็นกุศลนะครับอนุโมทนาบุญอันนี้ทานนี้เป็นทานสัตบุรุษนะครับทานของสัตบุรุษก็ผู้ให้ทานนะครับ ก็ถือว่าเราได้แนะนำนะฮะกิจกรรมอันนี้เข้ามาลงแรกผมก็มักจะทำการประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันนะฮะเผื่อบรรดาลูกศิษย์ลูกหา นะครับของพระเดชพระคุณท่านนะครับหลวงพ่อพระมหาบัญญัติสุจิตโตพระมหาด็อกเตอร์นะครับ จะได้มา ร่วมอนุโมทนาบุญ นะครับคนกินได้อิ่มนะครับคนออกโรงทานได้บุญถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่ร่วมกันมานะครับ ก็แนะนำนะฮะและแต่หากท่านใดผ่านไปที่หน้าวัดบาง กะดีนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นช่วงเช้านะครับก็ไปหาแวะชิมแวะทานกันได้ นะครับอันนี้ไม่ได้รีวิวให้นะฮะแต่แนะนำประชาสัมพันธ์ให้ นะครับ ก็ถือว่าเราได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกันนะครับและร่วมอนุโมทนาอิ่มจังตังอยู่ครบคุย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพด้วยนะฮะ ต้องบอกคุณครูนะคุณครูน้องพลอย นะครับคุณครูคนสวยนะครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ท่านเจ้าภาพโรงทานก็มาทักทายกันนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวเชิญที่โบสถ์เลยนะไหว้พระก่อนหรือจะทาน รองท้องก่อนก็ได้มีกาแฟนะครับมีกาแฟกาแฟเจวันนะครับขนมปังน้องพลอยนะครับคุณครูน้องพลอยนะครับหยิบอีกอันนึงก็ได้หยิบสองอันก็ได้นะฮะเขาไม่ห่วงนะครับเจ้าภาพไม่ห่วง นะครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงเนี่ยเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมในลำดับอะไรต่อไปเราจะได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอก็ขอให้ได้ติดตามกัน สวัสดีครับ